หลายๆคนที่เคย รู้จัก Bitcoin เนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า White Paper เนาะซึ่ง White Paper เนี่ยความหมายของมันก็คือมันเป็นเหมือน proposal คือการนำเสนอโปรเจกต์ของคนในยุคแรกของตัว Cryptocurrency อย่าง Bitcoin นี่แหละที่เขานำเสนอความคิดแนวคิดหรือโปรเจกต์มาเพื่อที่จะระดมกำลังให้คนเนี่ยมาช่วยกันพัฒนานะครับในยุคแรกๆเนี่ย Bitcoin เป็นคนเริ่มทำเนี่ยก็คือ White Paper ของ ซาโตชิ นากาโมโตะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัว Ethereum เองก็ทำ White Paper เหมือนกันซึ่ง White Paper อันนั้นเนี่ยเป็นการระดมทุนเลยนะเป็นการระดมทุนเพื่อให้คนเนี่ยมาซื้อโทเค็นของ Ethereum เลยนะครับจริงๆของ Ethereum เนี่ยมีออก Yellow Paper มาด้วยเป็นเป็น Paper ที่ว่าด้วยเรื่องของ Technical นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราคุ้นชินในเรื่องของยุค ไอ ซี โอ เนี่ยจะเป็นยุคที่มี White Paper ออกมาเยอะมากๆซึ่งเป็น White Paper ที่เหมือนกับบอกว่าโปรเจกต์ของเขาอ่ะ คืออะไร มาตอบโจทย์อะไรแก้ปัญหาอะไรเพื่อที่จะระดมทุนจากนักลงทุนนะครับอันนี้คือความหมายของ White Paper ครับในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราก็ควรจะต้องศึกษา White Paper ให้เข้าใจว่า ประโยชน์ของสิ่งที่เรากำลังจะไปซื้อเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมาตรวจสอบเราได้ว่าเราซื้อด้วยเหตุอะไรแล้วตอนที่มันไม่ทำตามสิ่งที่ White Paper ระบุเนี่ยเราจะจัดการยังไงกับตัวสิ่งที่เราได้ซื้อไปแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังในการลงทุนแล้วก็อ่านตัว White Paper ให้ดีๆว่าสิ่งที่เรากำลังซื้อเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราหรือเปล่ามันมีประโยชน์กับคนหมู่มากหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถใช้ยืนยันได้นะครับ